แต่นั่งก็ได้ดูว่างๆเลยนั่งที่นั่งเยอะนะแต่ที่นั่ง คนอาจจะมีโซฟา
อ่ะวันนี้มาดูหลานๆรำฝึกรำ จะรำไหมเนี่ย เริ่มสนอมเฮ้ย นี่ ท่านผู้ชมนี่เอาไฟมาส่องเลยครับ นู แอบแซบนะจึงกวงเนารึงนะ โน ครับวันนี้ก็มาดูน้องๆหลานๆนะครับเดี๋ยวเขาซ้อมรำเดี๋ยวจะขึ้นบ้านใหม่นะครับบ้านอยู่ข้างหลังนี่ครับ เดี๋ยวให้เขาซ้อมรำก่อนคืนนี้ ส่วนผมต้องไปแล้วครับ ถ้าสวยไอ้กระตุ้มมัน อ่ะจบแล้วเราต้องไปก่อนครับ